ทำอะไรตามวิถีเห็นหน้าหรือว่า
ได้เด้อ ไม่มีใครเอาจริงหรอกระสอบเมื่อกี้ ไม่มีใครเอาจริงหรอกระสอบเมื่อกี้ ไลฟ์ในตัวโตได้ไหมน้อง
อะไรนะ แต่
ไลฟ์ปุ๊บโดนปิดกั้นปั๊บ
แต่เราได้นานไหมนี่ไม่รู้
เสื้อกีฬา เสื้อกีฬา ลืมคิดไปเลยว่าวันนี้วันหวยออก
กินอ่ะ
เขาไปเก็งหวยกันหมด
ผมก็ไม่รู้ทีจนผ่านไปเห็นนะก๋วยจั๊บมัน พอร้านปิดก็อ๋อ หวยออกนี่หว่า
ร้านหวยออกหวยออกวันไหนร้านปิดวันนั้นค่ะ ไปจ้า ไปไหนกันหมดนะ วันหวยออกนี่ไม่มีใครอยู่เลยนะ วันหวยออกนี่ไม่มีใครอยู่เลยนะ เฮ้ยอันนั้น
ยูนิโค
เฮ้ยเสื้อยืดบุญนั้น ดูใหญ่ด้วย เฮ้ยอาดิดาสเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช
ยังไม่ตัดเนื้ออะไรตัดเนื้อ
่ เสื้อกีฬานะคะลูกค้า
ยูนิโค
เริ่มไปเลยว่าห้ามพูดแล้วค่ะสกล แขนสั้น อ๋อไม่เออเออไม่ใช่ไม่ใช่มันลืมไปรวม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  อันนี้เป็นรวมนะคะ รวมนะคะรวมกีฬา มีทุกกีฬา มีบาสด้วยมีเบสด้วยนะคะ
เซนเทอร์เบอรี่
ลูกค้าไปแบบรัวๆนะคะ เนื่องจากจำนวนชิ้นเยอะ ว้าว ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
โรม่าแบบนี้
ว้าว ไม่รู้จักหรอกว้าวไว้ก่อน ไม่รู้จักหรอกค่ะ ว้าวไว้ก่อนนะคะ
เอ้ยไม่ใช่โรม่าเออใช่นั่นแหละโรม่า เอ เอส โรม่า
ต้องถามสายบอลนะคะ
โรม่าครับ
เราไม่รู้จักนะคะ ดึงแล้วหนึ่ง
เขียน
อุ้ยแขนยาวก็สวยอยู่นะ
นี่มาโต
อันไหนแบบ ธรรมดาธรรมดาเราก็แบบ ไม่ไม่ไม่โชว์โอ้
อ๋อ
จะโชว์ให้แบบเล็กน้อยนะคะ
สเปน
สวยจัง ส่วนใหญ่จะเป็นแขนสั้นนะ อาจจะมีแขนยาวติดมาบ้าง
เสื้อบาเอซิก
น้ำสองเขาก็สะอาดนะ ลวงแล้วนะคะล่าสุด บาสเปล่า
อะไรมานี่
อุ้ยสวยจัง
อ๋อ
นี
อะไรนะ
่
อืม
อะไรนึกก่อนนะคะนึกก่อนนะ
คา
นึกก่อนนะคะ
ไอ้กวานี่เจลีกนี่อะไรแล้ววะอะไรแล้วมะ
สวยจัง
อืม ใช่
สวยมาก
คาชิมะแอนเลอร์
อ่า
เออ มีที่แขนด้วย
เจลีกเจลีก
ข้างหลังเต็มไหม เต็ม ข้างหลังเต็มค่ะ เก็บตา นี่อันนี้บาสปะ
บา
บาส บาส
นี่ก็บาเอซิก
สภาพดีมาก อันนี้ไม่ใช่น้ำ เอ้ย ไม่ใช่เกรด บี นะ น้องไม่ใช่เกรด บี นะคะ ลูกค้า สภาพน้องดีมากนะคะ
อืมเลคอก
เนี่ยแขนยาวก็สวยนะ
อืม
แขนยาวก็สวยนะ สะอาดมาก แขนยาวสะอาดมากเลย วันนี้เสื้อกีฬาราคาแรงมากเลยนะ จริง ฟิลล่าค่ะ
ของหายากด้วย
ราคาแบบ
นี่เป็นสูตร
ไปดาวอังคารอะ แชมเปี้ยนค่ะ ราคาไปดาวอังคารอะลูกค้า
อาดิดาส
ขนาดธรรมดาธรรมดายังแพงเลยค่ะ ฮัมมิล น้ำสองสะอาด สีขาวก็สะอาด พูม่า อุ้ยสบายอีกแล้วสบาย
เอลซี่
อันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ไม่สะดวกแจ้งป้ายเหมือนเดิมนะคะ ใครไม่ซีเรื่องนี้ก็มาดูได้เลยนะคะ น้ำสองเขาก็ใหม่นะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยยูนิคสวยจัง อุ้ยผ้าใหม่มาก ลอมแล้วนะคะ
อาดิดาส
ทุกคนเห็นไหมคะ อุ้ยอะไรอ่ะ
ไนกี้
สวยจัง อัมโบร ขาวแบบ ขาวแบบขาวขาวอ่ะ ขาวแบบโอโม่ นี่ค่ะต้องดันนั้นออกนะ
เสื้อยืด
เนี่ยดูดิลูกค้า ขาวมาก สะอาดมากเลยว่ะ มันไม่น่าใช่เกรดบีนะ มันสะอาดขนาดเนี้ย แต่ราคาดีมาก
กี้
ไฟเอา
ลูกค้าก็คาดหวังสินค้าตามราคานะคะ เนี่ยดูดิยูนิคขาวมากเลย โคตรขาวเลยอ่ะล้วงนะคะ
สะอาดแวบ
ล้วงค่ะ สะอาดจริงลูกค้าสะอาดมาก สีขาวก็คือสะอาดมากเลย ใครที่อยากขายกีฬาแต่แบบ ไม่มีงบอะไรแบบเนี้ย อืม
ไจแอนท์
หล่นแล้วนะคะ ขอดูตรงนี้ก่อนนะคะ
แตกแล้วหนึ่ง
น้ำสองสะอาดนะลูกค้า ไม่ได้ดูคอมเมนต์นะ ใครเม้นไว้ได้เลยนะ อาดิดาส น้ำสองสะอาดมาก
เบสบอล
ดูดิน้ำสองอะ
นี่เครดิตนะ
แล้ว เอาเหรอ <laughs> แล้วงานน้ำสองเขาส่วนใหญ่จะจะมีอันนี้นะ มีลายนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย
อันเดอร์
นี่สองตัว
มีลายบ้างอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ถึงกับแบบเป็นผ้าขาวหมดเลยเนี่ยเห็นไหม มีลายบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นผ้าขาวแบบขาวแบบผ้า
อาดิดาส
ผ้าเปล่าเลยอะ
เรานี่
ผ้าเปล่า
อ่าตัวที
ผ้าเปล่าไม่ได้เยอะนะดีๆยูนิโคค่ะ
เบสบอล
ผ้าเปล่าไม่ได้เยอะนะลูกค้า จากที่สังเกตดู อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
มาบอกเข้าไปสิ
เอซีมิลาน
อินเตอร์ พูม่า
อุ้ยสวยนะเนี่ย อาดิดาส ดูแถบดิสวยจัง ยูนิค มีเสื้อทีมด้วยวะ
อืมสุด
เนี่ยน้ำสองก็เป็นอ๋อไม่ใช่น้ำสองอันนี้ New Balance นะอันนี้แบรนด์นะคะ
อืมไอดาร์ใจแอน
ผ้าเปล่ามันไม่ได้เยอะเลยนะเอาดีๆกระสอบเนี้ย จริง เนี่ยมันมีลายทั้งนั้นเลยน้ำสองอะ ผ้าเปล่าไม่ได้เยอะ
อืมสักกริ้ง
อู้ญี่ปุ่นอันนี้รู้จักค่ะ รู้จักแค่ญี่ปุ่นนะคะ
เจเอฟเอ
อู้เบสบอลค่ะ
ยานากิซาวะ
เนี่ยเห็นไหมมีลายอีกแล้ว
อืม
ผ้าเปล่าน้อยนะ บางยี่ห้อผ้าเปล่าเยอะเลย เอาดีๆแบบ เอ็ม เค เมื่อก่อนว่าผ้าเปล่าเยอะมาก
สกรีน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ น่าจะปรับแล้วเพราะว่าราคาขึ้นเยอะ
งานนี่ฟรี
ราคาขึ้นเป็นสองหมื่นนะ
อืมเจ็ดสิบ
โอ้ผ้าสะอาดมากเลย
ดันหลบ
มันมีที่มองไม่เห็นบ้างนะ เนี่ยลายทั้งพี่ สีขาวก็ลาย
อืม
โยนิก
งานปักงานปัก
ลูกค้ามีพร้อมส่ง เดี๋ยวดูงานก่อนนะคะ ก็สวยอยู่นะ แต่มันไฟคอ แต่มันไม่ได้แบบ หวือหวา มันลูกสองหมื่นนะคะ
โอ้ มาละมือสอง
อะไรเอ่ย
ลาคอรุญญา
อืม
เออ
เออ
ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า
ลาคอรุญญา ลาลิก้าสเปน
รู้จักทุกคน รู้จักทุกวง
อืม
รู้จักทุกทีมนะคะ สกรีนแบบ ฉีกได้เลยอะ
อังกฤษ
สกรีนแบบฉีกได้เลยอะลูกค้า กระสอบเสื้อบอลต่างประเทศเปล่า ไม่มีค่ะ เสื้อบอลล้วน
อาดิดา
เสื้อบอลล้วนไม่มีนะคะ โอ้โห ของหายากมาก
มาเข้า
เสื้อบอลล้วน ลูกหนึ่งน่าจะเกินสองหมื่นอะถ้ามีอะ
อืม
อันนี้ราคา
โอ้สวย
โอ้สวยมาก
นี่ปีไหนอะ ปีเก่า ฮะ
นี่สองตัว
อืม
เก่าอ่ะ
นี่สามตัว
อันนี้อันนี้เก่ากว่านะ
อืม
นี่อีก อ้าว
อืมอันนี้ใหม่
ไม่ใหม่
ไม่รู้ใหม่ๆเก่าๆ
ปีไหนไม่รู้ลูกค้า
ปีสองพันยี่สิบห้า
คนละปีกัน
เปิดแอร์เลยลูก
หมอก็ด้วยนะ สี่ห้าร้อย
อืม
ก็ได้อยู่อ่ะ ราคาไม่ถึงหมื่น
อืมอืม
ลูกค้าราคาไม่รวมส่งนะ เก้าพันแปดร้อย บาท กระสอบนี้ เคสวิส ลูกค้าราคาไม่ถึงหมื่นอะเสื้อกีฬาที่ไหนก็
เยโดรา
เสื้อกีฬาที่ไหนก็ราคาไม่ถึงหมื่นลูกค้า งานน้ำสองเขาไม่ได้เป็นผ้าเปล่านะบอกเลยเนี่ยขายได้ยี่สิบสามสิบก็ได้เนี่ยเห็นไหม
อืม
มีลาย ผิดกระดุมก็ผิด เนี่ยเห็นไหมมีลายโอ้ข้างหลังมีลายเซ็นด้วย แล้วก็ผ้าสะอาดมาก ใจเอ็น เนี่ยเห็นไหมมีลายอีกแล้ว ไม่ใช่ผ้าเปล่าแบบเฮ้ยอะไรเอ่ย ไม่ใช่ผ้าเปล่าแบบที่มันขายไม่ได้
พูม่า
ดูไม่หมดนะลูกค้า
สะอาดกริ้ง
มีแขนยาวแบบติดบ้างเล็กน้อยสะอาดมากจริงๆสะอาดมาก
รีบอก
โคตรสะอาด ดูไม่หมดนะ เดี๋ยวขออนุญาตล้วงนิดนึง ผ้าใหม่มาก
ไม่ต้องอ่ะ
อะไรเอ่ย
น่าจะไม่ใช่
ใช่ไหม
อะไรเอ่ย
โอ้ไม่ใช่
อ้าวเหรอไม่ใช่
เอีย
โอเคครับ อืม
ทำกันได้เนี่ยเห็นไหมมีลายอีกแล้ว
นึกว่าบาเยิร์นแล้ว
อืม
น้ำสองก็ขายได้นะมันมีลายนะ
ยูนิโคล
มันสะอาดมากเลย ล้วงก่อนนะ
พยายามได้เลย
ไม่สะอาดยินดีคืนเงินค่ะลูกค้า กล้าพูดเลย ดูสีขาวก่อนอะ อันนี้เก้าพันแปดนะ ไม่ได้ขายตัวเดียวค่ะคุณพี่ค่ะขายยกก้อนค่ะ ลาคูณยากค่ะลาอะไรเนี่ยขายไหมตัวเดียวอะไม่ได้ขายจ้าคุณพี่จ๋า
ยกก้อนไปเลยพี่
ขายยกก้อนจ้าร้านเราไม่ได้ขายปลีกจ้า
แมนยูรุ่นเก่า
อ๋อแมนยูก็มา
เนี่ยราคาเนี้ยออกเสื้อบอลให้ก็อือหือ ก็ดีแล้วก็ดีโขแล้วลูกค้า
อืม ใส่จักรยานได้
ไม่ได้ขายจ้าคุณพี่จ้า
เอลซี่
ขายยกกระสอบจ้าไม่ได้ขายแยกจ้า
พูม่า
กระสอบนี้เก้าพันแปดนะไม่รวมส่งนะคะเนี่ยเห็นไหมว่าน้ำส่งเขามีลายนะ เห็นปะเนี่ย อ๋อนันยูนิค ไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นผ้าเปล่านะลูกค้าเพราะว่าบางยี่ห้อราคาต่ำกว่าหมื่นผ้าเปล่าจะเยอะ
อ่ะวิน
ไม่ได้ขายแยกนะคะ ลูกค้าจ๋า
อืมเสื้อยืด
นี่ โคตรใหม่อ่ะ
อืม
โอ้โห อันนี้เบสบอลปะ
บาสเกตบอล
อ่ะ เนี่ย สีขาวแบบแทบจะไม่เหลืองเลยลูกค้า ราคา เก้าพันแปดร้อย เอาจริงนะ ไม่ใช่หลักหมื่นนะ มันหายากมากแล้วลูกค้าสเปคแบบสะอาดขนาดเนี้ย นี่ที่ไม่ถึงหมื่นอะ กระสอบญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่กระสอบ ยู เอส นะ น้ำหนัก เก้าสิบ โลนะคะ ลูกค้าลองไปหาดูได้เลยกระสอบกีฬานะ หลักหมื่นทั้งนั้น ถ้าเกรด บี ก็จะแบบสภาพแบบ drop ลงมาหน่อย แต่อันนี้สะอาดมาก ไม่ว่าจะเป็นหัวน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามสะอาดมาก ขาวก็ยังขาวแบบขาวโอโม่
อืมเท่มาก
นี่เห็นไหม มีแบรนด์อีกเยอะเลย ดูไม่หมดจำนวนชิ้นเยอะ งานผ้าเปล่าขาวๆอ่ะ ก็ไม่ได้เยอะ
อืม
มีพวกแบบนี้
อืม
อะไรนะ บาร์เบส อะไรก็ไม่รู้ ไจแอนท์ปะ ไฟเตอร์
ไฟเตอร์ลิปปอนแฮนไฟเตอร์อืม
เสื้อเบส เสื้อบาร์อะไรสักอย่างเนี่ย โอ้มันค่อนข้างหายากมากเลย
บาสเกตบอล ใช่
ลูกค้าแล้วแถมเสื้อบอลโอ้โห เรารู้กันอยู่นะอย่างนี้นะ แพงโขเลย บางทีลูกหลักหมื่นยังไม่ออกเลยเสื้อบอลน่ะ นี่ สวยมาก อันนี้เขาก็ใส่มาให้บ้าง
อีกตัวสองตัว
ถ้าใครแบบขายงานตลาดอะไรแบบเนี้ย ขายได้ ผ้าไม่สกปรกเลย ผ้าสะอาดมาก ไม่ใช่งานเกรดบีนะ เรียกว่างานรวมเกรดแล้วกันนะ แต่งานสะอาดมากเลย ล้วงก่อนนะ มันเยอะ
การหลอก
นี่เห็นไหมยังมีอีก อาดิดาส ล้วงก่อนนะ บางทีวันก่อนก็ ตอนอยู่หน้าไลฟ์มองไม่เห็นนะ พอปิดไลฟ์แล้วเพิ่งเห็น สวย ใหม่มาก ใหม่มากเลย
อืม แก็บไปแล้ว
อ่ะ จะไปแล้วเด้อ เก้าพันแปด เด้อลูกค้า อันนี้กระสอบญี่ปุ่นนะ แต่แม่ค้าไม่สะดวกแจ้งป้ายนะคะ ขอคนเข้าใจนะ ถ้าใครจะเอาลูกใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะ มีพร้อมส่ง รหัสเดียวกัน ราคานี้ถือว่าถูกมากๆแล้วนะคะ
ก็มา
ขนาดของมังกี้ยังสองหมื่นเลยลูกค้า <laughs> สองหมื่นอะ อันนี้ถูกกว่ากี่หมื่นนึงอะใช่ปะ อันนี้เก้าพันแปด ของมังกี้สองหมื่นถูกกว่าหมื่นนึงอะ
หมด
มันก็ออกคนละอย่างกันอยู่แล้ว
ขาวใสกริ้ง
อืม ขาวแบบขาวมาก สะอาดมาก ไม่ใช่งานเกรดบีนะ เรียกว่างานรวมเกรดรวมเกรดแล้วกันนะ เขาน่าจะมีแพงกว่านี้ปะ
น่าจะมีอืม
แต่น่าจะหายากมากเลย เดี๋ยวนี้ราคาแบบแพงมาก ไปแบบเกือบสองหมื่นกันหมดแล้ว ไปขายสำหรับลูกค้าแม่ค้าพ่อค้าที่แบบ ขายราคาไม่แพง เน้นงานแบบตลาดเลยนะ ไม่มีงบเยอะ เห็นไหมยังมีอีกข้างในน่ะ โอ้ สวยมาก
อืม
ยี่ห้ออะไร เอ้ยสโมสรอะไร เนี่ยไนกี้
นั่นแหละอืม
เออ สวยมากเลย อันนั้นอะ ไนกี้ เอฟ ซี ป้ายห้อยด้วย เดี๋ยวไปถ่ายลงหน่อย ลูกค้าไม่เห็นไร กี่เยนคะ
ไม่มีบอก
เออ ป้ายแท็กยังอยู่อยู่เลย สกรีนแบบ
รวมประเทศ
สกรีนเขาแบบเต็มเต็มเลยอะ รวมประเทศเหรอ มิก มิก สกรีนแบบเต็มเต็มเลยอะลูกค้า นี่ สกรีนไม่แตกเลยนะ ทั้งหัวทั้งน้ำสองอะไรอะ ไม่แตกเลย อ่า ลูกค้าเก้าพันแปดนะก็สอบนี้ไปแล้ว
เร็วมากเลย
เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวถ่ายลง หน้าหน้าเพจนะคะ